สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวที่มีความร่วมมือในการจัดการขยะอย่างน่าทึ่งตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี นวัตกรรมการจัดการขยะในพื้นที่แบบมีส่วนร่วมของชุมชน กับองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี ชุมชนตำบลม่วงเตี้ยเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรจำนวน 6,888 คน โดยแบ่งออกเป็น 6 หมู่บ้านที่นี่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายมีทั้งไทยพุทธ และมุสลิม เป็นพื้นที่พหุวัฒนธรรมส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร และประกอบอาชีพค้าขายเมื่อชุมชนขยายตัว จึงเป็นปัญหาที่ท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการจัดการขยะ เพราะในพื้นที่ไม่มีรถเก็บขยะ และต้องอาศัยงบประมาณและบุคลากรที่มากขึ้น แต่องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเตี้ยและชุมชนไม่ย่อท้อ โดยเริ่มจากการถางป่าสองข้างทางจากนั้น เราจึงคิดนวัตกรรมการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมของชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเตี้ยโดยนำหลัก 3R ได้แก่ Reduce Reuse Recycle และการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีมาช่วยในเรื่องการจัดการปัญหาขยะ โดยเริ่มจากการลงพื้นที่ให้ความรู้การคัดแยกขยะในแต่ละหมู่บ้าน โดยเน้นการบริหารจัดการกันภายในหมู่บ้าน เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการจัดการขยะ ในตำบลม่วงเตี้ยยังมีการขับเคลื่อนการลดปริมาณ และการคัดแยกขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกในครัวเรือนเพื่อลดโลกร้อนได้อีกด้วย ทางผู้นำศาสนาของตำบลม่วงเตี้ยได้คิดค้น นวัตกรรมเตาเผาขยะควันน้อย เพื่อคัดแยกขยะลดกลิ่นในการนำเศษวัสดุหรือขยะประเภทต่างๆ มากำจัด โดยการตั้งไว้ณจุดศูนย์รวม ในแต่ละมัสยิดของหมู่บ้านทั้ง 11 มัสยิด ต่อมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเตี้ยได้จัดโครงการขยะทองคำขึ้น โดยมีการแต่งตั้งกรรมการแต่ละฝ่ายของหมู่บ้าน เพื่อชาวบ้านในตำบลได้ช่วยกันบริหารการจัดการขยะในหมู่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเตี้ยเป็นพี่เลี้ยงและคอยดูแล โดยยึดกระบวนการที่ว่าเปลี่ยนลูกขยะเป็นกองบุญไม่มีทุนก็ทำบุญได้หรือขยะแลกบุญนั้นเอง สิ่งที่เราต่อยอดจากการทำงานและนวัตกรรม เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น คือการจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนบ้านกูแบปูอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลม่วงเตี้ย โดยเป็นการนำร่อง ซึ่งเป็นโครงการที่ให้ชาวบ้านได้มามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะการเข้าร่วมมาเป็นสมาชิกธนาคารขยะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่ในเขตตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานีไม่น้อยกว่า 6 เดือน ผู้ที่ประสงค์จะสมัครเป็นสมาชิก ให้ยื่นใบสมัครได้ที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีในวันราชการวันจันทร์วันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยความร่วมมือและความมุ่งมั่นของทุกคนชาวตำบลม่วงเตี้ยได้สร้างระบบการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ และยั่งยืน ช่วยให้ชุมชนสะอาด และน่าอยู่นี้คือเรื่องราวของความสำเร็จในการจัดการขยะในชุมชนของเราขอบคุณที่ติดตามครับ
เปลี่ยนขยะเป็นกองบุญ
ไม่มีทุนก็ทำบุญได้ เย้